ยูนาไคต์ หินเรียกทรัพย์รับโชค หินแห่งโชคลาภ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องของเรา ขอนำเสนอเรื่องราวของหินยูนาไคต์ ซึ่งตามตำนานมีความเชื่อกันว่า เป็นหินแห่งโชคลาภ เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับชมรับฟังเรื่องราวของหินชนิดนี้กันเลยดีกว่านะครับ หินยูนาไคต์ ความเชื่อของคนไทย เรียกกันอีกชื่อว่า หินถูกหวย เป็นหินเรียกทรัพย์รับโชค เป็นหินแห่งโชคลาภที่จะนำพาทรัพย์สิน และมีพลังการนำพาโชคลาภแบบฟลุกๆ มาให้ผู้สวมใส่ เหมาะกับคนที่ชอบการเสี่ยงโชค ชอบเล่นการพนัน ช่วยกระตุ้นให้เกิดโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว ในส่วนของคนที่ทำงานในสถานที่เสี่ยงภัย พลังอำนาจของหินจะช่วยเสริมจิตใจให้มีความกล้าเผชิญหน้า กล้าตัดสินใจ ทำอะไรด้วยความเด็ดขาดและรอบคอบ อีกทั้งยังเสริมบารมี เป็นหินที่มีพลังอันอ่อนโยนแต่แข็งแกร่ง ขจัดความเครียด ความวิตกกังวล การนอนไม่หลับ กระตุ้นสุขภาพของหัวใจ และระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยให้ยอมรับความรัก และความห่วงใยจากผู้อื่น ทำให้มองเห็นความเป็นตัวเอง มีพลังสร้างสรรค์ในเชิงบวก ตำนานเกี่ยวกับหินยูนาไคต์ ตำนานกล่าวว่า คนที่สวมใส่หินยูนาไคต์จะสามารถหาสิ่งของที่สูญหายได้ ช่วยให้คุณสามารถรักษาอำนาจของตนได้ ในสถานการณ์ที่พวกเขาน่าจะเป็นเหยื่อ และเชื่อว่าจะสามารถทำให้ผู้ใช้เวทมนต์ ควบคุมเวทมนต์ รวมถึงร่ายมนต์คาถาได้อย่างดี ในอดีตกล่าวถึงการสวมใส่ยูนาไคต์ช่วยบรรเทาอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่สวมใส่ เพื่อลดความหวาดกลัว เพิ่มความสงบ และเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทางจิต ถือเป็นหินแห่งการเพิ่มขึ้น และเชื่อว่าจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยูนาไคต์ยังเป็นหินที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความโกรธ ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายในด้านบุคลิกภาพของคุณ ถ้าคุณนำหินชนิดนี้มาเป็นของขวัญให้คนที่คุณอยากช่วยบรรเทา และเขาคนนั้นไม่ชอบหินหรือไม่ชอบที่จะเก็บไว้ใกล้ๆ ให้วางก้อนหินไว้ใต้เตียงของเขา เพื่อให้หินสามารถช่วยบรรเทาได้ตลอดทั้งคืน หากคุณรู้สึกไม่ดี ใช้เวลาสักครู่ในการทำสมาธิกับยูนาไคต์ ในการบำบัดทางจิตของคุณ หากไม่มีเวลาที่จะนั่งสมาธิ เพียงแค่ถือหินสัก 2-3 นาที หรือใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของคุณ ในขณะที่คุณทำงาน สามารถช่วยบรรเทาจิตใจของคุณได้เป็นอย่างดี วิธีเลือกหินยูนาไคต์ ควรเลือกหินที่มีสีเขียวค่อนข้างชัด และมีสีส้มกระจายตัวในเม็ดหิน หลีกเลี่ยงสีดำ สีขาว หรือหินที่มีตำหนิ หินแตก หากมีสีขาวและดำเพียงเล็กน้อย ถือว่าไม่เป็นอะไร เนื่องจากเป็นแร่ในยูนาไคต์ตามธรรมชาติ วิธีใส่หินยูนาไคต์ให้ได้ผลดี ควรสวมใส่ที่ข้อมือด้านซ้าย หรือวางไว้บนโต๊ะทำงาน และสัมผัสหินบ่อยๆ บอกหินยูนาไคต์ให้ช่วย เรื่องที่เราต้องการ หรืออธิษฐานขอให้มีโชคลาภแบบฟลุกๆ เข้ามือบ่อยๆ เมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดที่กระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ